เราก็อาจจะเพิ่มความกว้างของเขานะครับโดยการกด ที่เครื่องมือทำใสนะครับแล้วก็แตะที่เขานะครับแล้วก็เพิ่ม นะมันจะใส ปึ๊บกดลง มันจะมืด ถ้าเราต้องการแบบว่า ขอบดำนิดเดียวแต่ตรงนี้อยากให้ใสขึ้นอีกเราก็ จับสีดำนะครับไปวาง ตรงเส้นนะครับ มันก็จะมีแบบระดับความสว่างที่สามารถไล่ได้นะ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้เราก็มาดูวิธีการที่เราจะทำเหมือนกับเป็นลักษณะเป็น แผงวงจรนะครับ ก็คือตัวนี้มันใน CorelDRAW ก็จะมี ตัวที่ใช้ทำได้นะครับก็คือเป็น หัวลูกศรนะครับ หัวศรที่เราใช้ ทำเป็นตัวแนวนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับหัวลูกศรของเส้นนะครับทีนี้เราจะมาดูวิธีการสร้างกันนะครับก็คือเราจะวาดเส้นตรงขึ้นมา1เส้นนะครับคลิกแล้วก็วาดเส้นตรงขึ้นมา1เส้น จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการนะครับแล้วก็เพิ่มขนาดเขาให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่หัวลูกศรนะครับ พอแตะปุ๊บมันจะมี start arrow head นะครับเราก็เลือกเป็นแบบ นี่เลือกเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวแผงนะครับแล้วเราก็เลือก ให้ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันลักษณะเดียวกัน นะครับ แล้วก็คือความใหญ่ความเล็กของเขาก็จะอยู่ที่ ตัว เส้นนะครับก็คือสมมุติว่าเราปรับเส้นให้เล็กลงมีขนาดเล็กลงนะครับ จะทำเส้นให้มีขนาดเล็กลงนะครับ เมื่อเส้นมีขนาดเล็กลงเนี่ยหัวลูกศรมันก็จะเล็กตามไป เห็นไหมครับ เราก็เลือกปรับขนาดให้พอเหมาะกับที่เราจะใช้งาน สักขนาดนี้นะครับผมเลือกดูขนาดนี้อันนี้เราไม่เอามันใหญ่เกินไปทีนี้ ตัวที่เรามาประกอบกันเนี่ยเราก็จะสามารถจะ สร้างสรรค์เป็นเหมือนกับเป็นลายแผ่นปริ้นเพื่อจะใช้ทำเป็นเหมือนกับลักษณะเป็น background นะครับที่จะประกอบงานของเราครับมันก็จะมี ส่วนเสริมนะครับก็คือจะเป็นพวก แสงนะครับแสงก็ เราจะทำด้วย การเบนนะครับ แบบ ให้ มี2อย่างนะครับก็คือเราวาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งอันก่อนนะครับ เป็นสีขาวนะแล้วก็ วาดวงกลมวงเล็ก นะครับ แล้วก็ ทำการเบลน2อันเข้าหากันแล้วเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนครับ แล้วก็กดเป็นเครื่องมือเป็น จากนั้นก็นำเส้นเอาอะไรออก แล้วเราก็ทำให้เขาเป็นสีใส แบบยูนิฟอร์ม 100% เราจะไม่เห็นอะไรนะครับแต่เราจะมาจับตัวที่อยู่ข้างด้านในของ ตัว bend นะครับ จับเฉพาะตัวด้านในของตัว bend แล้วปรับเปลี่ยนเขาให้มี ความใสประมาณสัก 95 เห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือนเป็นดวงขึ้นมาเลยเป็นไฟขึ้นมานะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ อาจจะเล็กลงหน่อยนะครับแล้วก็ เปลี่ยนสีเขาเป็นสีขาวหรือเป็นสีฟ้านะครับความสว่างของเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็เปลี่ยน step ให้ละเอียดขึ้นอย่างเช่น30นะครับมันก็จะแบบ ดูแล้วมันจะเป็นเหมือนกับเป็นแสงไฟนะครับ เราก็อาจจะใช้ตัวนี้มาประกอบกับงานของเรา ทำให้ดูว่ามันเหมือนมีเป็นแสงๆนะครับ และไอตัวที่เป็น ตัวเหมือนกับลักษณะเป็นวงจรเนี่ยเราก็สามารถจะเพิ่มเติมจุดเข้าไปได้นะครับ double click เพิ่มเติมจุดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็น รูปเหมือนกับลักษณะเป็น หลายเส้นของแผงวงจรที่เราจะเพิ่มเติมเสริมเข้าไปนะครับมันก็จะมีหลายลักษณะก็เช่นอย่างเช่นเป็น สี่เหลี่ยมก็ได้นะครับเป็น วงกลมก็ได้นะ หรือเป็นขาเป็นอะไรเงี้ยแล้วแต่เราจะจินตนาการนะครับเพราะตรงนี้ จะว่าดูเหมือนมันมั่วๆนะนิดนึงครับก็คือออกแบบขึ้นมาเองเลยนะครับ อย่างเช่นจะมีวาดตัวสี่เหลี่ยมเป็น รูปชิปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ วาด ถึงขึ้นมาแล้วก็ Ctrl ให้กดคลิกขวาบวกตามด้วย Ctrl D นะครับแล้วก็จะได้เป็นแผงขึ้นมานะครับ ก็อาจจะมีการเชื่อมโยงเส้นก็ได้นะครับก็เช่น นำเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งครับ แล้วก็ทำการเชื่อมโยง ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีเดียวกันด้วย มันก็จะกลืนไปนะครับ เราอาจจะใช้เป็นหลายๆสีได้นะครับก็คือไม่จำเป็นต้องอาจจะเป็นสีโทนสีของสีฟ้าสีอะไรเงี้ยเราให้ใช้เราเป็นโทนไปนะครับ อาจจะมีตัวเส้นที่มีการ เราใช้คุณสมบัติของเส้นก็คือทำให้ เส้นเบนเส้นเข้าหากันนะยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะ แล้วผมก็เบนเป็นเข้าหากันนะ เป็นเส้นเข้าหากันแล้วก็กำหนด ขนาดที่กำหนดจำนวนเหลือสักประมาณ3นะครับแล้วทีนี้เราก็มาดูเห็นไหมครับมันจะมีการ เหลื่อมเราอาจจะต้อง เปิดให้เขาไม่เหลื่อมนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ถ้าเราปรับเปลี่ยนเฉพาะตัวหนึ่งเนี่ย ผมจะดึงตัวนี้นะ ตัวอื่นจะวิ่งตามเห็นไหมครับมันจะเป็นการวิ่งตามเหมือนกับเป็นเส้นที่วิ่งตาม เราจับหัวมันนะครับ ลองเพิ่มจุดดูนะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเพิ่มจุดที่ปลายด้วย เพื่อให้เขาอะ สัมพันธ์กันนะครับ แต่อย่าให้ดูว่าเส้นมันดูแบบไม่ค่อยสวยถ้าสวยก็ใช้ได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนสมาชิกก็จะทำเป็นเหมือนกับเป็น ลักษณะส่วนประกอบของแผงวงจรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนขนาดเขาให้เล็กลงนิดนึง เอา 0.5 พอ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะเพิ่มเติมพวก แบบว่า ตัวที่เป็น จุดๆอะไรพวกนี้นะเข้าไปนะครับ ถ้าเริ่มมาจากตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งเราก็มา ดัดแปลงเพิ่มเติมนะตัวนี้มันก็มีการเบนไปกันนะครับ พอจับตัวหนึ่งปุ๊บตัวหนึ่งก็วิ่งตามกันไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อาจจะผมทำให้มันไม่เหมือนกันดู แล้วไม่คล้ายกันนะครับ จะลดจำนวนลงนะครับ แล้วแผงนี่เราก็ ไอตัวที่เป็นเหมือนกับลักษณะ เส้นเนี่ยเราก็ ใช้การ Copy ขึ้นมาเลยก็ได้ที่ขวาบวก Copy ขึ้นมาครับแล้วก็ ทำเส้นเลียนแบบ บางทีแผงมันมีเป็นแบบถี่ๆเลยก็มีนะครับ ก็คือแบบว่าอัดกันแน่นๆเลยก็ได้ ถ้าเราจะไปใช้ ทำ background หรืออะไรเนี่ย เราก็อาจจะใช้วิธี แบบเสริมพวก ชิปเชิบอะไรเข้าไปลักษณะนี้นะ ให้มีแบบว่าฟ้าอ่อนบ้างฟ้าเข้มบ้างแล้วแต่เรา แล้วก็อาจจะมีตัวขา เราเอาหัวภาษาตัวนี้มาก็ได้ เอาเส้นเดี่ยวๆที่เป็นอิสระมา แล้วก็ จับไว้แล้วก็ Ctrl D คลิกขวาก่อนแล้ว Ctrl D เห็นไหมครับ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นมาให้ทะลุมาฝั่งนี้เลยก็ได้นะ แต่ก็ต้องใช้ให้เขาเป็นสีเดียวกันนะครับมันจะได้ ดูกลืนกันไปโดยเราไม่ต้อง นั่นมาอีกทีไม่ต้องไปเชื่อมมันอีกที เราจะเปลี่ยน ลองเปลี่ยนหัวดูนะครับไม่เอาหัวกลมจะหัวแบบอื่นดูนะครับ มันก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ กลมเล็กกลมใหญ่สี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยลองดูนะครับอย่างนี้ สวยดีนะครับจากวันนี้นะ ก็ทำให้สองข้างเหมือนกัน เป็นหัวแบบนี้สองด้านนะครับ กดเข้ามานิดนึง แล้วก็ copy แล้วก็จับ อย่างนี้ก็ได้ละเป็นขามันกับเป็นขาตัว สี่นะครับ ถ้าเราก็ อาจจะใช้วิธี copy คือเราทำเป็นแบบหลายๆแบบขึ้นมานะครับ แล้วก็ย่อลง ก่อนย่อที่เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เส้นเขาอะ scale with นี่ นะครับ มันต้องจับเฉพาะตัวเส้นอย่างเดียวนะครับ ไม่รวมสี่เหลี่ยม แล้วก็ติ๊กถูกตรงที่ scale with image เวลามันย่อนะขามันจะย่อลงมาด้วย ครับอาจจะปรับเปลี่ยนองศา ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ลองดูว่าที่เป็นรูปจริงๆเขามีอะไรบ้าง เราก็วาดตามเขาเข้าไปนะครับ จะเป็น ถ้าเราทำแบบว่า เป็นเซตๆเลยอาจจะแบบว่าถี่ยิบเลยก็แล้วแต่เรานะครับแต่ถ้าดูลักษณะนี้แล้วโอเคก็ผ่านจบนะครับ ที่ผม copy ขึ้นมานะ แต่เส้นไม่ควรโค้งนะเพราะโค้งมันจะดูหลอกๆนิดนึงต้องตรงดีกว่า คือ ยัดส่วนเข้าไปให้มันดูแน่นๆครับ เมื่อเราทำแบบว่าเยอะๆเยอะๆหลายๆแบบเนี่ยเราก็จับคือเก็บไปพวกนี้ไว้เก็บชิปเก็บอะไรไว้เวลาไปทำ เพิ่มเติมมันก็จะง่ายนะครับ เนี่ยเป็นเซตนี้นะครับ จับขึ้นมาแล้วก็ กลับขึ้นมาแล้วก็มาวางตรงนี้ อาจจะเปลี่ยนขนาดลง หรือว่ายืดขนาดขึ้นก็แล้วแต่เรา เรื่องที่จะเรียกว่ามั่วก็ไม่ผิดนะครับก็คือมั่วนั่นเอง <laughs> แต่ถ้าคุณมีแบบมีความรู้หน่อยก็อาจจะเขียนให้ดูว่าดูเป็นเหมือนของจริงนะครับ ผมก็ เราเซตนี้มาอีก แล้วเราไปไว้ในจุดต่างๆ ให้บอร์ดของเราเนี่ยมันดูแน่น แล้วก็อาจจะเพิ่มแสงสว่างเข้าไปในจุดที่เราแบบว่า ต้องการดูเน้นนะครับ ก็ไม่ตายตัวนะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะ ตัวที่เป็นฉากหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เลื่อนมาก่อนนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเราใส่เป็น สีดำล้วนนะครับ อันนี้จะเป็นสีเหมือนน้ำเงินนะครับเข้มๆ เวลาที่เราปรับเนี่ย แบบ เวลาที่เราปรับ เราอาจจะปรับให้เป็น สีต้นก่อนก็สีเหมือนกับเป็น อันนี้จะเป็น สีแบบน้ำเงินเข้มๆนิดนึงนะครับแต่แล้วเราก็ต้องการให้เข้มกว่านี้ใช่ไหมครับเราก็ จับมันไว้ก่อนนะครับแล้วก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด สีดำ มันจะเป็นการบวกสีดำเข้าไป 10% ในกลุ่ม เมื่อได้ขนาดที่เราต้องการแล้ว ยังมีการแบบว่าไล่โทนด้วยก็คือเหมือนกับตัวนี้เนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนวัตถุ2ชิ้นเข้าไปนะครับ เราก็จะ เอาวาดรูปวงกลมวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้มันมีขนาดเท่ากับบอร์ด ตัวนี้เราก็มาก็ได้ แล้วเราก็ ทำการย่อตัวหนึ่งลงมา แล้วก็ใส่สีให้มันสว่างขึ้นนะครับ โดยอาจจะกดสีขาวก็ได้ครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วเพิ่มสีขาวเข้าไป step เดียว มันจะเพิ่ม 10% เข้าไป แล้วเราก็ทำการ blend นะครับ เป็นเข้าไปหากันเสร็จปุ๊บ เราก็จะอาจจะมาเพิ่ม step ให้มันมากขึ้นนะครับมันก็จะดูเนียนขึ้นแล้วก็เอาไปวางไว้บน บอร์ดของเรานะครับ นี่เห็นไหมครับความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ไฟที่เป็นตัวเหมือนกับเป็น ชุด blend เนี่ย เดี๋ยวนี้ผม blend นะครับ เลื่อนมาที่มุม ความสว่างเขาจะเลื่อนมาที่มุม เดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆโดยการเปลี่ยนสีฟ้าเลยเห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือนกับ เป็น step การไล่นะครับ ช่วงกลางเนี่ย ไล่ให้ดูเป็นสว่างๆนะเป็นเหมือนกับ แสงนะครับ นี่ มันจะดูแบบว่าเป็นชั้นมากเกินไปเราก็จะเพิ่มชั้นเพื่อให้ความเนียนมันเนียนเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อได้ตัวลักษณะอย่างนี้แล้วเราอาจจะทำการ ทำหน้ากากปิดลงไปอีกด้านหน้าอีกด้านหนึ่งนะครับ จะ copy เฉพาะเส้นมานะครับแล้วเราลงเป็นสีดำนะครับ แล้วนำไปปิดไว้ด้านหน้าของบอร์ดของเรา แต่เราก็ทำใสนะครับ ใช้เครื่องมือทำใสเลือกเป็นแบบ เรเดียนนะครับเห็นไหมครับมันจะมองทะลุไปเห็นข้างในแล้วเราลู่ลงนิดนึง ลู่ลงนิดเห็นไหมครับ ได้ฉากหลังแบบ ไซไฟหน่อยนะครับฟูดูแบบลึกลับอะไรอย่างนี้แล้วแต่เราจะทำนะครับนี่ก็คือแค่เป็นเหมือนกับว่าตรงนี้ไปควบคุมด้านนี้อีกทีหนึ่ง ให้มองเสร็จแล้วดูเป็น background ได้ ก็อาจจะมาเสริมงานของเรา เป็น background หรือเป็นตัวที่ใช้ประกอบกับงาน ก็ แล้วแต่นะครับ อย่างนี้ นะครับเป็นแบบ อนาคตนะครับ ลองทำกันดูนะครับเป็น background สวยๆโดยการ เลียนแบบแผ่นวงจรครับโดยเราจะสามารถจะ สร้างสรรค์งานของเราแล้วก็เก็บไว้เป็น background เวลาพิมพ์งานก็จะ ทำได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ทำให้แผงมันมีอะไรที่พิเศษขึ้นมาแล้วแต่เรานะครับตัวนี้ผมลองดูนะเอาไปปิดตัวนี้ดู มันก็ได้ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะเราก็อาจจะเพิ่มความกว้างของเขานะครับโดยการกด ที่เครื่องมือทำใสนะครับแล้วก็แตะที่เขานะครับแล้วก็เพิ่ม นะมันจะใส ปึ๊บกดลง มันจะมืด ถ้าเราต้องการแบบว่า ขอบดำนิดเดียวแต่ตรงนี้อยากให้ใสขึ้นอีกเราก็ จับสีดำนะครับไปวาง ตรงเส้นนะครับ มันก็จะมีแบบระดับความสว่างที่สามารถไล่ได้นะครับ ใช่ครับ ลองมาทำกันดูนะครับ background แผงวงจรครับ แล้วว่ามีปัญหาตรงไหนสงสัยก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับขอบคุณครับ